ก้อหองนต้องนอคุณนะต้องนองไหมคะเมย์นองเจ็บเด้อนองเจ็บเด้อสวัสดีสวัสดีพี่น้องพักไทยสวัสดีเอฟซีเบอร์สกูสเคนน้องพี่น้อง มือกับผ้าทุกคนออกไคออกหน้าเนาะห่อไก่เฉพาะย่างพายย่างหนากรเลยออกมากาะเกียมทอดท้ายหุดหน้าไว้พี่น้อยพ่นตัวอีกจะเอากะน้อพี่น้องกระเตรียมกะหยาบกระเตรียมลงดำไคดำหน้าเนาะมือกับมาท้ายหุดหน้าตีนบ้านพ่นซิมพี่น้องนะขอบคุณทีหลัก่ดอนท้อบ้านพ่นซิมเนี่ยประเด็นบ้านพ่นซิมเนาะร่างกายงานบ้านพ่นซิมเนาะพี่น้องไม่มากับทีมงานเนาะมากับปั๊มหรือว่าพงเทนา่ะพึ่งพักวิ่งป้อนซิมเนาะมือนี่เ้องแต่ได้มากทายหุดหน้าซอยเนาะ กี้จำโบวาสิมาจำโบข่าเนาะข่าเหลียกมาไลยเชื่อมนมาซอยเนาะสแักแล้วไม่คิดเลยด้วยไอนี้ปล้องมีเผือกเผาหันพี่เนาะคนใหญ่เป็นควมเห็ดหัวหน้าน้องแกนเนาะเพราะว่าก็จะแปลงทางไม้หังก็จะดูดปลาดูดเพียงออกเบิร์นะคะต้องเห็ดหัวไวเพราะยำนั้นนะเขาเหลียงงอเหลียงล่อยงอไปข่อยไวแล้วหันเนาะได้เห็ดออกไว้พอได้กผูกงอผูกควายยำดำหาดำหนาพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มาสามจ้าแต่คนที <c ười> ่สามมาเป็นมือเกาเอองไปบ่ฮะบอกว่ามแดดแดดจเลยตอนาฟามกับแดดเลยเนาะพกเี้ภเมือเดียวมไทยหนาสัมมาสิพพอกบด้ภาคสัเนาะ ไ,ไปยันตรลังขาดตีนบาดมือสมเทียงหน้าก็จะด้านฮออยู่เป็นป่าบอลฉันจะไปเปลีป่ยนตีนรถก่อนหนามนี่น้องกับนอยเดียนะถามพ้นโต๊ะอีไปแล้วอยากโตกก๊ะกะได้ไม่ใหญ่เก่ยวกพอยใหญ่เองก็มาท้ายหุดนหน้ามาือน ตีเล็กก็มีแต่ขีดต้มไทยนาแค้มหองมันเหนียวมันเป็นยนต์นต้มได้ผลต้มตุ่มอะไรกันนอดโอ้ยเอาเพียงสายเปออเย<ะ>ื่อยเลยนะฮะอมืมเอ้ละมันนั่นสีดีกว่านละมันนั่นอ้ออมันตัวห้องกันสื่อเนะเยวมันอันอันนี้มันทนายายาาาันยาวเยอะเลยอลิลิสายว่ะละมันตัวแขวน ซ um> sì er uh ื้อมาใส่ล้าใบกันรู้วมันสุดยอดแล้วเหน้าดีกว่าได้หน่อยดีกว่าบุได้แม่นคนต่อหลับพามาเห็นหน้าดีกว่าซื้อกินกับว่ามีเงินซื้อหาเงินถ้า่าซื้อองกินก็ย่อมไปซื้อเข่าอีกย่อบวายกันเลยเ็กหน้าดีกว่าเหนื่อยกับสรางมันบอดมันบอดเฉพาะตอนด้เดือนเดาะดูดำหน้าจีดเดียวเนาะมาเนาะไม่ถึงซะอะเก่งเนาะเนาะใช่ ธรรมดาหนอดออกมาเบิดกันกระบอกนั UH, right? <laughs> <wire> ่ค่ะแสนนอดเดียวเียวเนี่ยหเลยยัง่าได้ใส่น็อดเลือะนังแล้วก็มามาลุกแองมาถ่ายหน้าเลี้ยวเลี้ยวได้ยก็มา นี้ในีบนตกแล้วได้ปะหันดวกสายดูเคเด็กหันอเออหัน่วยกันหันถอดของขมาเฮ้ เอาคนกบนะอะไรฮึน่ะเานอื่นแบบตัวเล็หน่อยรถคันนี้ดูืน้ำมันยี่หอบเยอะน้ำมาซิดำหนาจเลแล้วันนี้ยัดนี่ยนปยัดเนี่ยนิ้สาออมาน่รถเนี่ชุตมาาเตอ้กันออกมาอกอกอกใ่อีกน่มากอ มันสะเลยมันหักประหยัดละมั่นกะทำไมดุดดดลึกพุจดดุ่มตักกะหย่อตุกกะอย่างนี้มันเจือนลงใไม่ตรงของโจกร้ายปีละค่ะขุดุดอองลูงกะตะกี้ก็จะามาสาวให้ซ้ำหน้ เฮ็ดทางบนทางแดียงแล้ก็ดันหัวนี่จ๊กวางเขาเฮ็ดเฮ็ดเลียวไฟเออแม่ให้ยก็จะโจ๊กห้เลยติบก<ฟ>ว่าปีแล้วตายไปใส่น้ำเลยเรียว <laughs> ตะกี้ก็จะเฮ็ดเลียวไฟ อ้าวหตีแตกซอยเลยไทยนายมือแบซื Gesch ้อมเพราตีแตกตีนัวไม่อย่างั้นเนาะแบบมาจูบป่าแล้วก็เเป็นรยวหนาหน้าทงเพื่อนฮักกับเพื่อนฮักฟ f ีมากระเพาะ c ีวันทีมาไทยใหุดหน้าแล้วอยมันเหียยีเนาะพงวเทีงยเทีงพ่น น้องอยากอ่านพอว่าสบายนะ้องพินพอพินกับว่าสบายพี่น้องอยู่เแสอนกับเมยนน์เมย์เมย์บางเพื่อนออกมาหลิกหน้าก็เมือนอย่างนาะมันทีดฝากเขียนออกหน้าฝัากแล้วฮะเมงเหไหร่ตัวเสียงละ่ะเสียงละ่ะเสียงละ่ะสกูท่านหลับบอกว่าฝักเฮ้เสียงละ่ะท่านหลัเบิ้งอันท่านหลัเบิ้งพูดเสียงเบิ้งสอบพี่น้องมันทีดนเดี่ยมืออ่านี้ เตรียมโตเตรียมโตพี่น้องเตรียมโต้ไทยหุดนหะน้าเปลี่ยนคิวกันเขาเด้ก็จะบอกเปลี่ยนคิวกันเข่าไทยหุดนหน้าไทยหุดบอลมันไกลก่อนนะ้ะ อยากผลิตเอาไปไปพานองเขาโฮมันแดดไปเขาโฮมก็ไายไหวเขาโฮมันแดนดนะมากอะไรกดน บอไงๆเลยวลองนนอเป็นกมเหลียวเจาะนะสวยกรรมด แดดแดดมันท้าทายย่างโมแล้วเนาะพี่น้องหน้าเทิงยังยังตัดอีกบนึงคือสิแล้วแต่ว่าเฮาพักมาไายหุดหน้าก่อนเนาะไายหุดหน้าพวกนี้แหละจังลูกเบต้าญี่ปุ่นออกหน้าอะไรจ,จังจูจูแล,แล้วแบบไายหุดหน้าทางลุงม่มเลยเนาะเข้ามาท้ายบอลไก่ก่อน <c oughs> เตร,รียมเปลี่ยนแถวเบิร์สแสลย์เย็นท้ายหน้าอีกพี่น้องเีย็นครูปีเซลรถซ้ำเกียร์มันมาครูสี่เกีย <c oughs> ร์เน้องแสลก็ยังบอกเป็นเก่าอบอกเสียนท้ายแดดดำหอดช่องหอบแบบเมื่อยเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย โบววมันนกแดดมร้าวใส่ก็เจะใช้ไปอีกก่อนพราว่ากริ่มท้ายใหงนะมันสีสาก็นำมาสีสานั่นแฉะเราพี่อนเพราะว่าไม่กินข้าวเทียงเพื่อนนะเพื่อสิแล้วหน้าสิบสิบสองโมงก็เละเที่ยงเทียหน้าสิบปลายหาะหน้าสิบหาสิบหกไาก็หยดไล่บ่ซิ้มจนแล้วก็จะหยด có trò gió có trò ăn không nhỏ căn gấp ăn nhỏ căn cộng mẹ mất căn gió căn gió căn gió kìa moment căn moment tì gió căn gió này มัวขาดอ่ะอ <laughs> <c oughs> ก,ก,กอบแม่อยากยอบแม่วันนเดเ็บ่าเจ็บวันนี้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì nó Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ต้องนองคุณน,น,นะต้องนองไหมคะเมย,ย์ยน้นะอ,นองเจ็บเด้อ <c oughs> น้งนองเจ็บเด้อแห้งมักหน่งนงองวอี่ิเซอรา <c oughs> มากับหอนเป็นกันเด้อ <c oughs> นอยแคมน้องเลย ควควดหลักันนอนเห็นอ่ะไปแล้วหามันแดดได้หาจะนอนแลนน้่เใน้นไทยบุญหญ่เดี๋ยไหนวเศรษขึนงเทียงอลเด้อพี่น้องแดดให้ทีมงานซายก็จ่าเห็นซ้มีแต่เฉลยม่าสีให้หนา้าบอกส่วนเนาส่นบอจ้า เรามาณาริงเียงไม่าบายเนีสีียเนาะเพราะว่าเขามาไก่เนาะมาจะสาวอยู่เพื่อมาหอมันกะสวยลดสาเกียยมมันสาเนาะน่ามันไก่เนาะมาหอยกับพ่อจีสวยมาหอยกับพ่อจีแปดโมงจนสิบเก้าโมงเพื่อเปลี่ยนตีนรดเนี่ยใส่สี่แลมือเดียวเนาะมันไก่โอ้เดก ทากแดดแนมคำพูดมาตุ้งแลมยังไม่กล่นสมยังไงแหลมเออเมื่อจุด 也包括。 ้องหอบบาไวพี่น้องหายดท้าย <c oughs> เปิดงานแล้วก็จกงานหายชะเวอร์น,น,ำน้ำแล้วก็ดอกเป็น,นอสองหอบเขาไปสอชะเวอร์นี่เจอแล้วให้นี่กะพากันเปลี่ยนตีนรถเมื่อจริงเขาเที่ยงกันเนาะไม่เสร็จนี่ละไม่สิซิ้องหมู่เราไปนอนไปไออีกน้อยนึอยยังอีกสามตีหอบกับเือสิแล้วให้นี่เนาะข้างล้างหนิกเจ้าเฮ็ดนาวานคนชิมกับเฮ็ดนาวานได้เล่นะถึงก็เจ้าวาน,นก็เจ้าหยอดบางคนกับวานทำบางคนกับหยอดนะเน,นา,า,นาะ เอาวันมนอ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวยุ่อ้อมกับลูกนี่น้อพี่น้องบ้านมันลโอเคน้อพี่น้องสำหรับคินีสัแหลวสี้ไว้ยซามก่อนไปขอตัวกับสั่แหละสีขา,ววขขาเมื่อ,อก่อนน้ำมาเบิ่์นย้างนเห็ุกินเาบอกต้องแง่งหขสัละขาวเมื่อก่อนยิ่ยมาบอกว่าสิมากินเผาเทียงยี่กอย่าง,อองกับเมื่อบอกพนเสียดไว้่าเป็นกับทัวมาทางนีเนาะสัหรับคินี้ขาวไวซามีน้อพี่น้องเด้อไอว้บกันใม่คินน,น้าเนาะบ๊ายบายสวัสดี